เคก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ภาพโดยรวมในตลาดนะครับก็ถือว่าหลายๆเหรียญแดงกันอยู่ในตอนนี้นะครับวันนี้วันศุกร์ที่ยี่สิบสองแล้วนะครับก็ลุ้นนะครับสำหรับอีเวนต์แจ็คสันโฮนะครับสำหรับลุงเจริญนะครับที่จะมาพูดเนาะในช่วงสามทุ่มตรงวันนี้นะครับเพื่อนๆนะก็รอลุ้นแล้วกันว่าให้ลุงพูดออกมาแล้วตลาดชอบนะครับซึ่งตลาดก็อยากที่จะเห็นการลดดอกเบี้ยในเดือนหน้านะครับซึ่งถามว่าเราจะรู้ไหมว่าลดหรือเปล่าไม่มีใครรู้นะเพื่อนๆหรือว่าเราไม่มีใครรู้ว่า ลุงจะพูดอะไรบ้างนะครับอันนี้ต้องจับจ้องกันให้ดีนะครับแต่ที่แน่เนี่ยตอนนี้ในเรื่องของตลาดเนี่ยมองว่า ก็น่าจะลดแหละนะในเดือนหน้านะครับแต่คือตอนแรกเนี่ยผมจำได้มันอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะลดดอกเบี้ยนะครับนะมี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ตลาดมองว่าไม่ลดดอกเบี้ยนะครับอันนี้ก็ไม่มีใครรู้นะเพื่อนๆต้องรอจับจ้องกันให้ดีนะครับแต่ถ้าเราดูในด้านของ สถิตินะครับสำหรับราคา บิตคอยน์นะครับนะกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยแจ็คสันโฮปี สองพันยี่สิบ นะฮะ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แป๊บนึงนะเพื่อนๆเหมือนหน้าจอมันโดนบังนิดนึงนะฮะโอเคสักครู่นึงนะสักครู่นึงนะผมขอปรับนิดนึง โอเคโอเคจะได้เห็นชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะฮะโอเคสองพันยี่สิบนะครับสองพันยี่สิบ เอส แอนด์ พี ฮะลงมา แปดเปอร์เซ็นต์ นะ สองพัน ยี่สิบเอ็ด เอส แอนด์ พี ลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ Bitcoin ลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเราดู เอส แอนด์ พี ลงมาแค่แบบ แปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ Bitcoin ลง สิบสี่ ฮะอันนี้ สองพันยี่สิบ นะ สองพันยี่สิบเอ็ด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะฮะลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ Bitcoin ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ โอ้โห เอส แอนด์ พี ปี สองพันยี่สิบสอง ฮะลงมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยับยับเลยนะเพื่อนๆ Bitcoin ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ เอส แอนด์ พี สองพันยี่สิบสาม ฮะลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหนี่หนักมาก Bitcoin ลง สี่เปอร์เซ็นต์ สองพันยี่สิบสี่ เอส แอนด์ พี ลง สี่เปอร์เซ็นต์ Bitcoin ลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ รอบนี้ยังไงแต่ที่แน่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งก่อนหน้านี้เนี่ย ลงใช้ได้เลยนะครับ Bitcoin ลง สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตีไปกลมๆผมว่าคร่าวๆ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เชิงสถิตินะย้อนหลังกลับไปนะครับถ้ามันจะลงจริงๆนะเดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะลงหรือเปล่าในรอบๆนี้เพื่อนๆมองกันยังไง ลงหรือไม่ก็ลองพิมพ์บอกกันมาก็ได้แล้วก็ถ้าเราดู sentiment ของตลาดในตอนนี้นะครับคนเนี่ยก็กลัวมากๆนะครับนะหรือว่าไม่ bullish แล้วนะฮะกลายเป็น bullshit แล้วนะครับหรือว่ามองว่าเป็น bearish มากๆแล้วในตอนนี้ถ้าเราดู sentiment เนาะคนเนี่ย give up panic sell กันแล้วในตอนนี้นะครับถือว่าเป็นการยอมแพ้ที่หนักหนามากๆนะในรอบแบบ หลายเดือนนะครับนับตั้งแต่ในช่วงวันที่ยี่สิบสองเดือน June นะครับถ้าเราดูเนี่ยยี่สิบสองเดือน June เนาะ แบบนี้ครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยราคา บิตคอยน์อยู่ที่ หนึ่งแสน ซึ่งก็คงจะไม่แปลกใจที่ทำไมคนกลัวนะครับ เพราะว่าเห็นชาร์ตนี้ก็คงจะหัวหดอยู่พอสมควรเพื่อนๆเลยเดี๋ยวว่าลงมาแบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่ารอบนี้เป็นรอบที่หกนะครับ จะลงเท่าไหร่หรือจะขึ้นสวน ก็ต้องจับจ้องกันนะครับ แต่ที่แน่ถ้าเราดูในด้านของ Market ในตอนนี้นะครับ คือถ้าวันนี้สามทุ่มเนี่ยลุงนะครับนะออกมาบอกว่า ไม่ลดดอกเบี้ยนะครับนะแบบชัดเจนเลยนะหรือว่ามีความหินหินนะหรือว่ามีความเปรยๆว่าจะไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ย ไม่แน่อาจจะโดน sell off อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ถ้า ลุงออกมาบอกแบบเฮ้ยไม่แน่อาจจะได้เห็นการลดดอกเบี้ยมีความเป็นไปได้นะฮะ ผมว่า Market อาจจะเทอร์โบเลยนะหรือว่า Parabolic Move หรือว่าเด้งสวนเลยก็ว่าได้เพราะว่าไอ้ที่ลงมาอยู่ในตอนนี้เพื่อนๆที่เราเห็นที่มันลงมาหนักๆในขณะนี้นะฮะคือ ก็ลงเพราะลุงนี่แหละคือมันลงมารอแล้วพูดง่ายๆนะฮะ ลงมาพอแล้วหรือว่าลงมารอแล้วนะครับ ถ้า ลุงไปเปรยว่าจะมีการลดดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยนะฮะหรือว่าพูดดีๆเนี่ยอย่างที่บอกไปนะฮะ ไม่แน่เราอาจจะได้เห็นแท่งเขียวสิบแปดเมตรในคืนนี้สามทุ่มฮะ ก็ต้องจับจ้องกันแต่ถ้า มองว่า ไม่ลดแน่ๆเพื่อนนะฮะอาจจะมีการแดงสิบแปดเมตรอีกรอบหนึ่งก็ได้ ก็ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วย ทีนี้จะไปดูที่กราฟ Bitcoin นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่น่ากังวลใจอยู่มากๆเลยนะครับใน time frame month นะเพื่อนเพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็ยิ้มได้นะเพราะว่า time frame month เราเบรกขึ้นไปใช่ไหมถ้าเราดูนะฮะ เบรกแนวต้านชุดนี้ฮะ ถือว่าเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญเนาะ แต่ประเด็นคือเพื่อนๆตอนนี้มันลงมาจนหลุด หรือว่ามันเบรกไป และมันยืนไม่ได้ฮะมันกำลังกลับลงมาอยู่เพื่อนๆ ก็ ขอให้แล้วกันนะครับนะขอให้มันไม่ลงไปแบบนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราดูกันนะครับนะแต่ถ้า time frame day เนาะมันดันทะลึ่งกลับขึ้นไปยืนได้อยู่เหนือแนวที่เขา หลุดมาได้เนี่ยอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับคือต้องกลับมาประมาณสัก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ก็คือจะเป็นจุดที่มายืนอยู่ใน ชาร์ตมันที่จะปิดอยู่เหนือ เส้นกดเส้นนี้ให้ได้ ถือว่าเป็นเส้นกดที่แบบ ตั้งแต่ในช่วงตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะเพื่อนๆ สองพันแปดร้อย วันนะครับซึ่งถ้าเบรกขึ้นไปได้ผมว่าน่าจะเป็นขาขึ้นชุดใหญ่มากๆนะ Parabolic Move นะฮะแต่ถ้ายังยืนอยู่เหนือตรงนี้ไม่ได้เนี่ย อาจจะเซ็งๆนิดนึงอาจจะมีการสะบัดสะบัด สะสมพลังใหม่หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องจับจ้องนะครับแต่ถ้าเบรกขึ้นไปได้เลย ก็ต้อง respect the pump เดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะว่าคืนนี้จะเป็นยังไงสำหรับลุงนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ Global เอ็ม ทู นะครับตอนนี้ก็ถือว่าราคา Bitcoin กับการปริ้นเงินต่างๆเนี่ย Bitcoin ยังไม่ตามนะครับคือมันควรจะตามแล้วนะนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ underperform อยู่เยอะมากๆถ้าเราดูเนาะราคา Bitcoin กับตัว Money เอ็ม ทู นะฮะ Money เอ็ม ทู ตอนนี้มันไปแล้วนะ มันควรจะรีบ cash up กลับขึ้นไปได้แล้วฮะ ซึ่งถ้ามัน cash up กลับขึ้นไปถ้าเราดูด้วยตาคร่าวๆเนี่ย ก็น่าจะมีแบบแป๊บหนึ่งนะผมขอปรับนิดหนึ่งนะฮะก็น่าจะมีแบบแสน แสนสี่นะถ้ามันจะกลับขึ้นไปได้นะอันนี้ก็รอดูนะครับนะว่าจะกลับขึ้นไปได้หรือเปล่าแต่ที่แน่มันก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับถ้าคืนนี้มีเรื่องที่ดีที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็ไม่แปลกใจอะไรที่คนจะกลัวนะครับนะ Bitcoin อี ที เอฟ ขายกระหน่ำเลยนะฮะ Ethereum อี ที เอฟ ก็ขายกระหน่ำในตอนนี้นะครับนะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆนะในณขณะนี้แต่ทีนี้ฉะนั้นนะเพื่อนๆฟ้าหลังฝนยังมีเสมอนะครับต่อให้มันลงมาจริงๆเนี่ยผมว่าก็จะเป็นจุดจังหวะที่ดีในการเก็บของนั่นแหละนะครับซึ่งถ้าเรามองว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่เนี่ย ถ้ามันลงมาจริงๆนะก็ถือว่าเป็นกิฟต์นะครับนะหรือว่าเป็นของขวัญที่ลงละพัมลงละพัม ลงละพัมเสมอๆนะครับนะถ้าเราดู เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลงละพัมลงละพัมตลอดนะก็ถ้ามันลงจริงก็ดีนะครับนะใครที่รอเก็บของนะครับนะก็เดี๋ยวรอจับจ้องกันละกันแต่ที่เนี่ยตอนนี้ราคา Bitcoin นะครับนะก็เกิดในเรื่องของสัญญาณแดงเรียบร้อยแล้วนะครับนะหรือว่า เอ็ม เอ ซี ดี Day ตอนนี้ แดงเรียบร้อยนะใครที่เข้าเขียวก็ต้องออกตามระเบียบตามวินัยไปเรียบร้อยแล้วแหละในตอนนี้นะครับแต่ถ้าใครรอจะเข้าอยู่นะอันนี้รอจับจ้องกันได้ดีนะครับเพราะตอนนี้เข้า gap week เขียว day แดงมาแล้วนะฮะ day แดงมาแล้วก็จะอารมณ์เหมือนตอนนี้ อารมณ์เหมือนกำลังจะถึงแล้วหรือเปล่านะครับนะก็รอดูแล้วกันนะว่า week เขียวแดงรอบนี้จะมาได้หรือไม่นะครับนะซึ่งก็ยังไงแจ้งไปในอีเมลอยู่แล้วนะเพื่อนๆสำหรับคนที่สมัครตัว Membership กันนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่เหรียญเขียวแรกกันบ้างนะครับนะก็ยังพอมีอยู่บ้างนะครับพอสมควรแล้วแหละนะสำหรับเขียวแรกของตลาดคริปโตนะครับนะโอเคไปที่ โอ เค ที ก่อนแล้วกัน เห็นพัมขึ้นมาแรงในช่วงก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ โอ เค ที ก็โอ้โหยังไม่ลงนะครับนะพัมมาเมื่อวานนี้เขียวแรกไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่ามันจะเริ่มย่อลงมาเมื่อไหร่แต่ที่แน่มันพุ่งไปแรงมากๆระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันสำหรับเขียวแรกตัวตัวนี้นะครับเพราะว่าต้นทุนคุณค่อนข้างสูงนะเพื่อนๆดูมันขึ้นมาฮะ ขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะฮะโอเคมีลีกนะฮะเอา จี เอ็ม ยู เอส ดี ที แล้วกันนะครับมาดูสักนิดหนึ่งว่า เป็นยังไงนะครับเขียวแรกแต่มันเป็นเหรียญเล็กๆนะช่วงนี้นะครับเหรียญใหญ่ๆยังไม่เขียวแรกนะเพื่อนเหรียญใหญ่ๆกำลังลงอยู่นะฮะเดี๋ยวรอมันกลับมาก่อนแล้วกันเนาะซึ่งโอเค กอมโบนะฮะเขียวแรกมาแล้วนะครับสำหรับเหรียญเหรียญนี้ที่ เกต ไอ โอ นะครับมีอีกฮะ แอล วี วี เอ นะครับนะ เป็นไงบ้าง แอล วี วี เอ นะครับ โอเคเขียวโอ้โหนะครับนะก็ถือว่าเขียวยกโลด้วยนะ มีอาการยกโลสี่ชั่วโมงนะครับ ไปหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันนะครับนะก็ถือว่า ยังมีอยู่บ้างนะแต่ก็ยังไงแล้วอย่าไปอะไรกันมันมากมายเพราะมันเป็นเหรียญเล็กนะเพื่อนๆดูสภาพคล่องบางทีมัน ถ้าเรากด market order บางทีมันจะพุ่งไปสิบแปดเมตรแบบนี้ก็ได้นะเรามาระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะก็ถือว่าเป็นเหรียญที่เล็กๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเหรียญใหญ่ตอนนี้ยังไม่มานะครับนะมีแต่เหรียญเล็กเหรียญน้อยแต่ถ้าเราดูถ้าเป็นหุ้นไทยใน F เอ็ม ที นะครับนะดูหุ้นไทยสักนิดนึง เขียวแรก โอเค นี่เขียวแรกมาแล้วนะครับ โอเค มีลีกฮะ ขอดูหุ้นนอกนิดนึง หุ้นนอกเอ่อ ซี พี อาร์ ที นะฮะ สุ่มๆนะ สุ่มๆ โอเค เขียวแรกมาแล้ว โอ้โห ตัวนี้ลงมาหนักมากนะ ทำ Head and Shoulder ด้วยนะฮะ เปี้ยงหลุดลงมาเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ก็ถือว่าตอนนี้ตลาดหุ้นสหรัฐต่างๆ ก็อาการยังไม่ค่อยจะดีเนาะ แล้วก็ Bitcoin ก็ยังแดงๆอยู่นะครับนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นจังหวะที่คนรอนั่นแหละนะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าช่วงก่อนนี้ที่ราคา Bitcoin มันขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย เรียกได้ว่าหลายคนอาจจะยังไม่มีของนะครับนะ เพราะถ้าเราดูเนี่ยมันเขียวมาค่อนข้างนานมากๆเพื่อนๆมันเขียวมาแบบเนี่ย โอ้โห คือรอบนี้กลับมาแดงในรอบ หกสิบ วันนะนะ ก็ยังไงแล้วรอดูแล้วกันนะว่า บิตคอยน์จะมีสัญญาณสวยๆเมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ลุ้นอยู่เพื่อนๆ ลุ้นไม่ให้มันหลุด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับนะ หรือว่าหลุด M pattern ตรงนี้เนาะ ถ้าหลุดไปเนี่ยน่ากลัวอยู่พอสมควรนะครับ แต่ถ้าหลุดจริงๆผมว่าก็สวยๆนะครับนะ เพราะว่า Bitcoin จ้องจะเล่นงานเราเสมอนะครับ เรียกได้ว่าถ้า Bitcoin ไม่หลุดเนี่ย ถ้าไม่หลุดทำให้คนออกเนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะฮะ ถ้าหลุดลงมาจริงๆก็สวยๆเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันนะว่ายังไงหรือมันอาจจะหลุดจนทำสามเหลี่ยมแบบนี้เลยก็ได้ สามเหลี่ยมปากอ้านะ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะยังไง แต่ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เหมือนกันนะครับนะ ถ้าเราดู อันนี้ก็หลุดโล แล้วพัมรอบนี้สามเหลี่ยมปากอ้าหรือเปล่า ถ้าหลุดโล พักตัวมี divergence เราค่อยว่ากันตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ ก็รอลุ้นกันต่อไปละกันนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ